อุ้ยอุ้ย ค่อยๆนะ อุ้ยอุ้ยนี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยรุดไหมโอ้โหโอ้โห
โอ้ยลูกใหญ่
โอ้โหดึงไว้เว้ย
อุ้ยขาหักเลย
คันนี้มีลุ้นครับพี่น้องคันนี้มีลุ้น
ใส่ไหม
ไหนไหนไหนเป็นไงคันนี้
นี่ กำลังติด
โอ้หุยหุยหุยเดี๋ยวไก่ โอ้โหเฮ้ย โอ้ยโอ้ยไหนนะไข่ปูไหนนะ
ลูกปูอะ
โอ้ยไหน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 ดูลูกปูกันดีๆโอ้ย เดี๋ยว โอ้ยเป็นกี่ตัวแล้วนี่
เป็นพันอะ
น่าเลี้ยงลูก
อุ้ยกะ ร้อน ไหน ข่าวไหมไหนอะ
ร้อนนะป้องโอ้ยสี่ฟอง ให้พี่กายทำให้โอ้ยโอ้ย อ้าวทีมงานพร้อมเปล่าวะวันนี้ พร้อมไหมพร้อมนะ เฮ้ยมาวันนี้มีกิจกรรมอะไรเด็กๆปักเบ็ดนะโอเคเฮ้ยไอ้แสบแหม
ปักเบ็ดครับ
ขืนกล้องนี่หวะ แบงค์ตัวแสบอะแบงค์มีเยอะกี่ตัวโลกวันนี้
สองตัว
ว้าวเบ็ดสองกันนะ วันนี้ไปเราไปดูกันที่หมายดีกว่าว่าหมายของเราจะเป็นยังไงกันดูสิแล้ววันนี้พี่แบงค์จะหมานไม่หมานพี่คิมจะเลือกคันเบ็ดมันหมานมาด้วยหรือเปล่า ไป
คนวิ่งมา ยิ้มยิ้มยิ้ม
ถึงหมายแล้วอ้าวเด็กๆดูทำเลดิอ้าวกายลองวิเคราะห์ดิหมายตรงไหนที่จะได้ตัวพี่แบงค์
ข้างกระชัง
พี่คิม
ข้างกระชัง
ฮะ
ข้างกระชัง
ข้างกระชังนะ อ้าวอาจจะลองกันเมื่อมีสองคันไอ้คันนึงจะวางกันตรงไหน
ตรงนู้น
ข้างกระชังหนึ่งอันแล้วก็ตรงไหนอีก
ตรงนี้ตรงนี้
อ้าวไปงั้นไปดูหมายกัน อ้าวมาดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อหน่อยใครเป็นคนเกี่ยวเหยื่อวะ
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
อ้าวแบงค์นะพี่แบงค์นะ ดูโอ้ยจับทีละตัวนะออกไปละไม้ตัว
ยังเกี่ยว
ลองนะ พี่แบงค์ไหนดูชัดๆหน่อยที่เกี่ยวไง
เกี่ยวคางทะลุตา
เกี่ยวคางเลยนะ
ทะลุหัว
พี่แบงค์สายโหดเอาพี่คิมสายปากนะเอาวิธีการปักมุมไหนพี่คิม
ตรงนี้
ปักให้มันเห็นหัวนะ หัวอย่าจมนะ
เขียดจะตายอยู่แล้ว ไอ้เหี้ยเขียดไส้แตกไอ้สัส เดี๋ยวผม
แน่นนะ
แน่นนะ
แน่นละ
แน่นแล้วนะ
แน่นตรงไหน
ไส้โหลงัดขึ้นมากระเซ็ตเลยนะเอาไปต้องไงใหม่ซอง
ใช่
เฮ้ย กูวิ่งไม่เลี้ยวไปใต้กระชัง
อ้าวอยู่เอาไว้ไอ้อันที่สองตรงไหน
ตรงนี้เนี่ย
อ้าวเอาเลยทำเลดีนะ
เจ็บตายยังวะเนี่ย
ลุงปักตอนมืดมีใครมาดูมั่งอะ
แล้วก็เราก็มากันเท่านี้เอง
ลูกเลี้ยงคิมหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเรียก
กี่โมง
ก็ขำๆหน่อย
เอ้ยกูไปเล่นบ้านลุงปักรอเลยวะ
แหมมึงจะให้ไปเปล่า
เขาให้ไปไหมบ้านหนู
ไอ้ตอนนั้นเขายังยักอยู่
โอ้โห
นี่เขาเหลือกินข้าว
ตรงนี้มา
ลุงปัก
พอปังบอกใจ
ลูกปลาลุงปักกี่ตัว
2,000 ลูก
โอ้
มันครับไม่เยอะ ไม่เยอะน้อยปาล์มอยู่ใต้กระชัง
เฉียบ
เหี้ยถ้างำไม่โดนกระเบ็ด ต้องให้มันลอยเรือหัวขึ้นนี้
นี่แหละ
เหี้ยมันยังไม่ตาย
ก็ไม่ต้องให้ตายนี่ตายก็ไม่ดีหรอก
ปักแน่นๆนะกาย ใส่โลลุดเลยนะ
เหี้ยเดี๋ยวไปดูนั่นเลยผมไม่เน่น
โอ้ยเก่งจะตาย
อ่ะเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
เยี่ยม นี่เรียบร้อย
เฮ้ยมันจะจับกูทำเหี้ยอะไร
มันเอาไว้นะ
หมายต้องลงแคบๆนะเด็กๆใครตีเยอะอย่างนี่ตีล้อริมนี่เลย คนนึง พี่แบงค์มาไอเหลี่ยมนี้ นี่มายืนตรงนี้ นู่นตีห่วงนู่นเลย
ไปตีใกล้ๆใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
หลังเรื่อง
เฮ้ยยืนตรงนี้แหละแล้วหดดีๆเอาหนูปักขายหนูไปยืนในมุมนี้ นี่ไปยืนตรงนี้ ไป นี่ไปยืนที่เหลี่ยมตรงนี้นี่ยืนแค่ตรงนี้พอ
มา
นี่ นะ
แม่จะหนีเก็บไว้ตรงใครวะ ลุงป้าฝากเก็บไปหน่อยได้ไหม
ไกลอย่างนี้ลูก ลงไปงูหนี จะมีตัวกี่ลูกตรงนั้นนะ แต่จริงๆหนูเดินไปงู
เยี่ยมต้องขายแล้ว ต้องแย่สิ เยี่ยมเจ๊บ้า เรา เลยตรงนี้
เอาไว้หนูมา
ดูมาบ้ากัน
อีกตัวนึงแบบ
ตัวนี้ดูอ่ะ
เอาไว้ มา
เร็ว
ไป
เขาขยำมากมาก
เห็นไม่ใหญ่แกว่งแกว่งอะไร
มีใครจะคันหลังสักคนไหม คันหลังพอดีเลยใครก็ได้คันหลังนี่เลย อุ้ย ว่าปะ
ต้มปูต้มปูกินกล้าม
ตายแล้ว
นัว
กินปีกไก่ทำไม
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เราจะรู้ว่าปูซุกได้ไงนี่ปูมันจะเปลี่ยนเป็นสีส้มถ้าเกิดสีส้มนี่แสดงว่าจะซุกมัดเลย
นี่ยังไม่สุกปูปะ
ยังไม่ส้มดี
ยังไม่ส้มดี
สุกแล้วนี่จะเป็นสีส้มแบบนี้มาเตรียมแดกกัน
จะสุกเนี่ยแต่นี่ ทำไมตั้งอุ้ยไก่ ร้อน แข่งตัวหาข่าวไหมไหนอะร้าน
ทุบกล้ามปู
อุ้ยไม่แค่ร้านเอ้ยเร็วเร็ว้
โอ ย
เร็วเร็ว นี่
โอ้โห
แบบ อยากกินคอ เนี่ย
ร้อนนะป้องโอ้ยลิ้นพอง
ป้า แม่
เอาให้พี่กายทำให้โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูแต่ละคน
นี่
โอ้พี่แบงค์สุดยอดเลย
อยาก ร้อน
โอ้ยเจ็บสิลองให้แน่ๆล่ะอร่อยไหมคะน้องโปรแกรม
หนูเคยโดนอ่ะ
มานี่นี่อ่ะมาใส่มือป๊าป๊าค่ะ
ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ค่อยๆทานนะ
วิ่งแล้ว
ป๊าป๊า ป๊าป๊าหนูเคยโดนอ่ะ
โดนอะไรอ่ะ
ปูหนีบ
อืม
เรื่องแบบ
โอ้โห ไหนไหนไหนพี่แบงค์ดูดิ โอ้โหนี่เนื้อเน้นๆพี่แบงค์เอางำดิงำโชว์กล้องหน่อย โอ้ยเนื้อกรอบๆเลย
มีอีกไหมอ่ะ
เนื้อหรือ
เอาระวังพัก แวะกินข้าวกันก่อน นี่อร่อยเปล่าผ่านแบงค์ วันนี้กินน้ำพริกป๋ายังไม่ได้รอเนาะ ฮะผ่านกายงำงำงำใหญ่ก็เลยว่ะแล้วผ่านป้องอ่ะ
แม่อร่อย
เอาเกือบ2 ทุ่มแล้วไปกัน ไปย่ามเบ็ดน้อยยังไงเดี๋ยวสองทางนะสองทางน้อยกายสองทางน้อย โอ้โห เอาเดี๋ยว อุ้ยตัว อุ้ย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  ค่อยๆนะ อุ้ยอุ้ยนี่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยรุดไหมโอ้โหโอ้โห
อุ้ยตกใจ
โอ้โหดึงไว้เว้ย
อุ้ยขันหักเลย
เอ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นโล
โอ้โห
โอ้ขันหักเลย
ฮะ
อุ้ยรุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปยังอีไว้ เดี๋ยวมันปักจับเอง โอ้ย อืม
โอ้ ขันหักเลยทีเดียวอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
งามตีเลยนะ
อุ้ย อุ้ยเอาโอ้โห เอาเปิดที่ไหลไป
โอ้
ไหนไหนไหนเป็นไงคันนี้
กำลัง
โอ้โหหุยหุยหุยเดี๋ยวไก่ ไก่
มันยังไม่กิน
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยมันไปแล้ววะ มันลุดไปแล้ววะเนี่ย โอ้โห โอ้โห
เมื่อกี้ยัง มีติดอยู่เลยอ่ะ
เหยื่อมันนี่ยังดูดิเหยื่อมันใช่ไหมเนี่ย
ขาดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ยังอยู่เอาดิ
เฮ้ยยังโอ้โหโอ้โห
นี่
โอ้โห
แกดึงขึ้นมาเร็วๆ
โอ้ย
เอามา
โอ้โหเหยื่อขัดโอ้โหโอ้โหโอ้โห มาแล้วอ้วนตับเลย โอ้ยไปแบงค์ไป
ครับ
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วเฮ้ยยิ้มกันเลยผันแบงค์แม่งหมานเว้ย โอ้โหจะรู้จะแล้วในนิดเดียวเอา เฮ้ย สี่ปลาโอ้โหอ้วนตับเลยอ้วนตับเลยมางั้นใส่นี่ไว้ใส่นี่ไว้ใส่องไว้
ทีแรกนึกว่ามันรุดเดียวมันลอยลงไป
กดปลาก่อนเลย
เออ
มันดึงปุ๊บมันเป็นตึงอะ
โอ้
อุ้ยเกือบหลุด
ลุกเลยเนี่ย
อุ้ยอีกบเลย
เออใส่ตุ่มไว้เลยหนู
ไอ้กบ
ไม่ใช่เอาปลาใส่ตุ่มไว้ เอาปลาใส่ตุ่มไว้เลย
ไปเลยกัน
อาชีพ
เออ
นี่
ครับ
ปลาช่อน
ปลาช่อนได้แล้ว
มาใส่ไปลูก
ไปนี่เลยมองปัก
ไม่เอาไอ้นั่นต้องไว้เดี๋ยวมันจมตายเอองี้แหละเอาใส่ ห้อยน้ำหน่อยโอเค
กบมันหายใจใต้น้ำได้
ได้แล้วตัว
ไม่ได้พาวปูก็ได้วะ
ไป
มาเอาใส่ถุงนี่เลยลูก
โอ้ย
มันมี
มันไม่หนีบอีเขียดได้แก
หนีบอุ้ยเละ
อุ้ย เสียงแบงค์ไว้
อุ้ย อีคันนู้นป่า
อุ้ยไก่ปูปุ่นไปแล้ว
ฮะเอาจับพี่
ปูปุ่นไปแล้ว
ฮะ
อุ้ยมันปักได้ยินเสียงเลยไม่เป็นไรปล่อยมันไป อุ้ย เอ๊ะใช่คันนั้นไหมนะ
อ่ะ อ่ะ
ไปไม่เป็นไรลูกไป
อ่ะดิ่งอยู่เลยน่ะ
อะไรดีนะ
ป๋าดิ่งจริงอ่ะ
เอา ไป
เหมือนที่คันนู้นด้วยอ่ะ
เอา
น่ะน่ะ ใช่ป่ะน่ะ มันลุดหงายไหมนะคันนู้นนะ ไปขอเดินไป
ไป
ลูกปากได้ถ่ายสัตว์ปุ่นนะ
ไม่ได้ถ่ายเลย
ดีนะไม่ได้ถ่าย
เฮ้ย ไป
ปลาตรงนั้นอ่ะ
ไปไป
อ้าหัวปลาน่ะใช่ไหม แล้วว่าไก
ปลาสตาร์ทรถไหม
ดินมั้ง ปูก้อนแข็ง
ตัวนึงสาว จำได้
ได้เลยผ่านครับไม่ใช่เสียน ใช่ครับ
ดูคันนู้นหมด
ไป
หัวจะให้กระดงตรงเด้งตรงเด้งเลย สองเท้านี่แหละ
ถัดไปเลยลูก
นี่ต้องแอคชั่นอย่างนี้มาโดนนะ
เอ๊ะคันงงเลย
เฮ้ย ปากกันงง
โอ้โหเดี๋ยวไกลเดี๋ยว โอ้โห เฮ้ย
ยังอยู่
ไหนอยู่จริง นะเดี๋ยวมันพันอะไรปะโอ้ยสาตึงโอ้โหลูกขันงงโอ้โห
พันอะ
เอาจับว้าว พันนี่รุดเลยแล้ว
พันอะ
ไม่เป็นไรเยอะไหม
เริ่มมานะ
โอ้ดุ้งจริงว่ะไปซะเนี่ย
ดุว่ะ
โดนไอ้สนนะ สนน้อย
เอออีช้อนอีแกมอะ
จับมองก่อน
เฮ้ยนี่ เดี๋ยวสองมันปักโฟกัสหน่อยดิ เอ๊ะอยู่นี่สองตัวไปมันก็ไม่เห็น แต้มน้อย เอ๊ะทำไม